TawanReview สวัสดีครับ ผมได้รับคำถามบ่อยมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องจะเลือกมอเตอร์ยังไงให้เข้ากับตัวเครื่องบิน หรือถ้าเรามีเครื่องบินอยู่แล้วเนี่ยเราจะใช้มอเตอร์อะไรถึงจะเหมาะสม วันนี้มาดูกันครับ พอ hop ได้เนี่ยลองเร่งเบิ้ลดูนะครับ ดูว่ามันมีแรง ที่จะดึงเครื่องบินไหม โดยปกตินะครับ เวลาที่เรามีเครื่องบินมาเนี่ย เราจะเริ่มต้นที่เครื่องบินก่อนหรือมอเตอร์ก่อนก็ได้นะครับ สมมุติถ้าเราเริ่มต้นที่เครื่องบินก่อนเนี่ย เราจะต้องดูนะครับว่าน้ำหนักของเครื่องบินเนี่ยเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น สมมติผมตัดเครื่องบิน 3D ขึ้นมา 1 ลำ ผมติดตั้งชุดไฟเข้าไปนะครับ ใส่ทุกอย่างเข้าไป ผมจะต้องไปดูว่ามอเตอร์อะไรที่เหมาะกับตัวนี้ เราจะต้องชั่งน้ำหนักตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็เตรียมตาชั่งมาแล้ว320 กรัมนะครับ พอเราได้น้ำหนักมาเรียบร้อยเนี่ยเราก็มาดูต่อนะครับว่าเราจะใช้มอเตอร์อะไร ทีนี้เวลาเราดูมอเตอร์เนี่ยก็ต้องดูว่ามอเตอร์เนี่ยสามารถดึงนะครับหรือ thrust เนี่ยได้มากกว่าตัว 320 กรัมนะครับ โดยปกติก็จะเป็นเท่าหรือเท่าครึ่งเรามาดูกันตรงนี้ สมมติผมได้ตัวมอเตอร์มาตัวนะครับ เป็นมอเตอร์ EMAX รุ่น 2210/25 1500 kV นะครับ เรามาติดตั้งตัวนี้ ตอนนี้เราก็จะมาดูนะครับมอเตอร์ตัวนี้คำถามคือแล้วมอเตอร์ตัวนี้มันจะบินตัวเครื่องบินหนัก 320 กรัมได้หรือเปล่า วิธีการนะครับเราก็เข้าไปที่ตัว อินเทอร์เน็ตครับเราก็มาที่ตัว Google พิมพ์คำว่า EMAX 2210/25 เลยนะครับ ตัวที่เราหาข้อมูล เราก็เลือกลองดูอ่านดูตัวนี้ก็ได้นะครับ พอเข้าไปตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่ามีข้อมูลให้เรา เลือกนะครับเขาก็จะบอกว่าตัวสเปคเนี่ยเป็นมอเตอร์ 1,500 kV ใช้แบต 2-3 เซลล์ เราลองไปหาดูซิว่าเราจะบินกับอะไรนะครับ เขาก็จะมีคำแนะนำตรงนี้ว่า Model Voltage เนี่ยใช้ prop ก็คือใช้ใบพัดอะไรได้มั่งเนี่ยมีให้เลือกตั้งหลายอย่าง ถ้าบินเครื่องบินเทรนเนอร์ใช้อะไร 3D มาดู 3D นะครับ 3D เนี่ย Model Weight ก็คือตัวเครื่องบินของเราเนี่ย หนักได้สูงสุดคือ 350 กรัมนะครับ ใช้แบต LiPo 3 เซลล์ ได้ถึง 1,300 แต่เราอาจจะใช้น้อยกว่าก็ได้นะครับ ใช้ Speed Control ESC เนี่ย 18 แอมป์ ใบพัดแนะนำให้ใช้ใบ 8x3.8 หรือใบ slow พอเราได้ข้อมูลตัวนี้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปทำการทดสอบได้ ถ้าบินเป็นแค่ aerobatic นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหนักของ model weight มากขึ้นไป อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะอะไร อันนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบกับตัว 3D นะครับ ก็คือตัวนี้ จะบิน 3D model weight 350 เมื่อสักครู่เนี่ยเราชั่งได้ 320 นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเรารวมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วในตัวเครื่องบิน เดี๋ยวมาทำการทดสอบกัน พอได้มานะครับ เราก็จะมาดูใบเนี่ย เราก็จะมีใบพัด ปกติเราก็จะเตรียมเอาไว้นะครับ ใบ 8 ใบ 9 ใบ 10 ใบ 11 แล้วแต่เรา เขาแนะนำให้ใช้เป็นใบ slow 8x3 แต่ว่าผมมีแต่ 86 บิตนะครับ ก็จะเลือกมา 1 ตัว 843 นี่ 1 ตัวนะครับ แล้วก็อาจจะลองขยับไปที่ใบ 9 ดูนะครับ อันนี้ 9 ผมมีเตรียมไป 9050 แล้วเราทำการทดสอบดูว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะครับเราก็ลองใส่ใบพัด 86 นะครับ เป็นใบ slow เราทดสอบง่ายๆก่อนนะครับ ยังไม่บินนะครับ เราแค่จับแล้วเราก็ลองเร่งคันเร่งดูซิว่าเขาดึงตัวลำได้หรือเปล่า อันเนี้ยจะรู้สึกว่าดึงได้นะครับ พอดึงได้ก็ลองทดสอบฮอปดู พอฮอปได้เนี่ยลองเร่งเบิ้ลดูนะครับ ดูว่ามันมีแรง ที่จะดึงเครื่องบินไหม เราก็เร่งคันเร่งดูนะครับ ดูว่ามีแรงกระชาก เพราะว่ามันจะมีเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าหนีตายนะครับ มันจะมีแรงพุ่งได้ อย่างทดสอบตรงนี้ 86 เนี่ยถือว่าบินได้น่าพอใจ แต่ว่าผมจะลองเปลี่ยนเป็นใบ 9 ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เอาละครับ ตอนนี้ก็ใส่ใบ 9050 แล้วลองฮอปดูนะครับ เบื้องต้นอย่าเพิ่งฮอปนะครับ เร่งดูก่อน เนี่ย จะรู้สึกได้ว่ามีแรงฉุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ เร่งนิดเดียวก็ปล่อยแล้วลองดูนะครับ ก็นุ่มนวลดีนี่ใช้ได้ ทีนี้ เราจะลองใช้แรงกระชากดูนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็บินดีกว่าใบ 8 มาซะอีกนะครับ ทีนี้เราก็ต้องลองจับตัวมอเตอร์ดู จะรู้สึกว่ามีความร้อนมากกว่าเมื่อสักครู่นะครับ ตอนใบ 8 ยังไม่ค่อยร้อน แต่อันนี้จะมีความร้อนติดมานิดๆ แต่ว่าไม่ได้ร้อนมากนะครับ ก็ร้อนแบบพอรู้สึกว่ามันร้อน แล้วก็ลองเช็คตัว speed ดู speed เย็นอยู่ นั่นหมายความว่าเราสามารถทดลองเป็นใบที่มากกว่านี้ เช่น ใบ 10 ดูก็ได้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับอาการบิน ถ้าแค่นี้เรารู้สึกว่าเราพอใจแล้วเนี่ย เรา ใช้ใบนี้ได้เลย
จากหลักการง่ายๆนะครับที่ทำให้ดูเนี่ยก็จะเห็นแล้วนะครับว่าถ้าเรามีตัวเครื่องบินเป็นตัวตั้งต้น เราหาน้ำหนักมาแล้วเราก็ไปดูมอเตอร์นะครับ เช่นเราสนใจจะบินเครื่องบินเทรนเนอร์เราก็หาอาจจะเป็นมอเตอร์ 2212 1400 kV ต้องใช้ใบอะไรใช้ speed เท่าไหร่บินได้ไหม
เราลองบินทดสอบ
หรือเราต้องการดูข้อมูลของเครื่องบิน 3D นะครับ
ตัวกำลังนะครับว่า พอบินแล้วเนี่ย
เราก็ดูว่า
ใบพัดตอบสนองดีไหมกับสิ่งที่เราต้องการ
มีมอเตอร์อะไรบ้างที่เล่นได้ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเล่นของ T Motor AM40 ใช้ใบพัดอะไร ใช้ตัว Speed Control เท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นมอเตอร์ 2204 2205 2212 เราก็ใช้วิธีหาข้อมูลมาประกอบนะครับ ได้ข้อมูลมาเราก็จะรู้ว่าต้องใช้ใบพัดเท่าไหร่ ใช้ speed เท่าไหร่ เอามารวบรวมกันแล้วเราก็มาประเมิน เอามาบินเครื่องบินของเรานะครับ แล้วก็แถมท้ายนะครับ ปกติผมก็จะเล่นเกินสเปคไปนิดหน่อย ดูนะครับว่ามันไปได้ถึงแค่ไหนเพื่อเป็นข้อมูลของเรา อย่างเงี้ยรับรองสนุกแน่นอนครับ
หลังจากทดสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะพบแล้วครับว่าตัวเครื่องบิน ตัวมอเตอร์ แล้วก็ใบพัดที่เหมาะสมอาการบินถูกใจเรามากที่สุด เราก็ใช้แบบนั้นในการเล่นต่อไป อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ